มือสั่นอ่ะวุ้ย มึงกูตื่นเต้นว่ะไอ้ปอไม่ถ่ายวีดีโออ่ะ เนี่ยมือสั่นอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่างเท่ เฮ้ยมือสั่นอ่ะทุกคน เบียนพร้อมกัน
ตื่นเต้นนะเนี่ย
เฮ้ยหล่อมากอ่ะคิดถึงอ่ะ เขินอ่ะ เอ้าพี่ฟ้า มีบริการด้วยเหรอน่ารักจังอ่ะ มีบริการให้พี่ฟ้าด้วยอ่ะ จ้า คิดถึงนะ มีบริการสองคนอ่ะองค์กรอ่ะขององค์กรอ่ะ น่ารักมาก มึงกูตื่นเต้น
มือสั่น
มือสั่นมากเลย เฮ้ย คิดถึงจังอ่ะ มึงมือสั่นนะขออภัยในความมือสั่น เขาก็เขินเราเมื่อกี้น่ารักอ่ะ
เดินผิดเดินถูก
ในความมือสั่นนะ
มือสั่นจริง
ทุกคนแชร์ไปลงในกองทัพให้พี่ขวัญหน่อยครับเฮ้ยมีบริการด้วยน่ารักอ่ะทุกคน
ถือมือเดียวไม่ได้อ่ะ
เออประคองสองมือนี่ต้องต้องใช้อนุมานนะ หล่อมาก น่ารัก ทำไมลูกฉันน่ารักอ่ะ
เจ๊ทำไมมันน่ารัก
เฮ้ยน่ารักจังลูกฉันน่ารักมากอ่ะ เฮ้ย ทุกคนเสียงยังก้องอีกไหมคะ ไม่น่ารักอ่ะ เออเขิน
โดนกระเป๋าเหรอ
ทุกคนเดี๋ยวรอให้พี่ฟ้ามาอยู่ตรงนี้ดีกว่าไหมมาหยอกมากเคี้ยวหมักวันหลังมันเป็นน้องหล่อแล้ว มันติดคนอื่นนะแป๊บนึง เออเขาจับเราหรือเปล่าบอกคิดถึงให้หน่อยบอกไปแล้วเมื่อกี้ ยิ้ม ไม่ไม่ได้มันเขินนะจริงๆอยู่มุมนี้ดีกว่า อุ้ยรถไฟมาแล้วขอบคุณชมพู เนี่ยมันติดคนอื่นไงทุกคน เขาเคี้ยวหมากวันหลังเหรอ อุ้ยขอบคุณพี่ชมพูนะคะ อ่ะหิวข้าวอีกแล้ว
ตื่น
อืมเพิ่งตื่น เขินเขิน ไอ้เอ้ยเด็กเอ้ยเด็กน้อย อืมหลบหลบหลบ หลบ
ว่าเหมือนเหมือนกันแล้วแหละ น่าจะแบบว่าเขินๆทำอะไรไม่ถูก
เออเขาก็เขินไม่ไม่ต่างจากเราอะ เราก็เขิน รองเท้าเราไว้รองเท้ากองทัพกระเป๋าพี่พี มีอะไรเป็นของตัวเอง เฮ้ยกระเป๋าพี่พีรองเท้ากองทัพแว่นน่าจะเป็นของตัวเองซื้อเองเสื้อ ดีไม่ดีอะกางเกงกับเสื้อเป็นของป้าเดชนะ ไม่หมายถึงว่าซื้อเอง ก็คือรองเท้าเป็นของกองทัพแต่เสื้อน่าจะเป็นของป้าแดดมั้ง หยอกหยอกเซลเซล ไม่ได้ยินเสียงพี่ฟ้าก็ไม่ได้ยินไงมันอยู่ไกลทุกคนพี่ฝันซูมให้ พี่ฝันซูมให้พี่ฝันไม่ได้เข้าไปข้างใน พี่ฟ้าไม่ได้พูดอะไรมันไม่ได้ยินค่ะทุกคน ใจเย็นพี่ขวัญก็ซูมไม่ เล่นตากับนาฬิกาเออแต่ว่านาฬิกาของเขาต้องส่งล้านห้านะ ขิงไม่ได้นะ เป็นแว่นที่ใส่กีฬาสีหรือเปล่าน่าจะใช่โอ้แว่นก็มีเป็น อิงฟ้าไปไหนเนาะมีงานที่อุบลครับ เฮ้ย พี่ฟ้า
สบายดีกันไหม
สบายดีค่ะเราอะ
ลองใจกันบ้างไหม
โอ้ยไม่มีไม่มีเลยไม่ไปไหนเลย
มี อะไรดี ไปลำเดียวกันหมดเลยใช่ไหมคะ ใช่
ใครกันอะไรนะ ไม่ค้างกลับมากัน พี่ฟ้านอกใจแล้วพวกเราหรือเปล่า เราไม่มีนอกใจไม่มี
เข้าค่าย
ใครนอกใจไม่มีพูดไม่มี ใครนอกใจไม่มีค่ะบอกแค่นั้นแหละ เขิน I love ชอบอิงอิงผมยาวใช่น้องตอบผม น่าจะต่อปะไม่ใช่ผมต่อ น้องต่อค่ะน้องต่อ น้องรู้เปล่าว่าเป็นซิ
เขิน
น้องรู้หรือเปล่าเป็นซิต้าไม่ใช่ซันซิล
เออ พี่ฟ้าซิต้านะไม่ต้องใช้ผม พี่ฟ้าทำไมผมยาวจังคะ
ขำว่ะ
เออ
ทุกคนคำแรกที่ลูกพูดว่านอกใจมันนอกใจนอกใจไม่มีนี่ไม่มีเลย
เออ ไม่มีไม่เคยนอก
เออเออก็ถามว่าเออคิดถึงไหมไม่มีก็บอกว่านอกใจไหมแค่นั้นนะมันมันมันไม่ได้มันต้องต้องเป็นประโยคที่ถามว่าคิดถึงกันบ้างไหม แต่พี่ฟ้าทำไมอ่ะมันนอกใจที่ไหน
กลัวเรานอกใจ
พี่ฟ้าต้องถามว่าเอ้ยเป็นยังไงบ้างก็ต้องถามอย่างงานอย่างนี้ ไป
อ่ะ
บริการบริการเฮ้ยบริการน่ารักเนาะ บริการน่ารักอ่ะ น่าจะไม่มี เอ อาร์ แต่จะมีบริการแทนอ่ะ แล้วบริการเขากระจายอยู่มัน
หรือว่าไปกับพี่ชายสองคน
เนี่ยบริการอีกคนนึงอยู่ตรงนี้ ชอบบริการมากเขาทำงานดีอ่ะคือแบบไม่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 ประชิดน้องอ่ะทุกคนคือแบบ ก็คือเขาแบบเป็น feel แบบดูความปลอดภัยแบบห่างๆที่แบบไม่ได้ตัวชิดซึ่งแบบอะไรอย่างเงี้ยชอบนะ feel อย่างเงี้ย คือดูแบบคนละมุมอยู่คนละมุมก็ดูความเรียบร้อยแค่นั้นนะ อืมน่าไปชอบพี่ขวัญชอบนะขวัญไม่ชอบกัดที่มันอะไรแบบ อ่าอะไรเยอะแต่เขาแบบ
ไม่น่าเป็นนางสาวนะ
อ๋อ
เป็นนางสาวใครใครใครเป็นนางสาว
พี่ซันเนาะ พี่ซันเป็นนางสาวแล้ว แล้วพี่ฟ้าเป็นอะไรอ่ะ
นายนาย
นาย
ใครพี่ขวัญ หาหาหลักยึด
บริการน่ารักอ่ะ
F A B C D E F ที่ฝั่ง เราเราเข้าไปในเครื่องนั้นแล้วก็ค่อยไปหากิน
ใช่สลับร่างกันพี่ฟ้าเป็นเป็น
งงมากเป็นนางสาว
ก็ดีไม่ดีหรอไม่ชอบไม่ใช่หรอ
ดูงงเลย
เข้าใจว่าเป็นผู้หญิงตลอดนะ
เอออุ๊ย
เออ เอ้ย
แอบชอบปะเนี่ย พูดแบบเนี้ย
พี่ฟ้ากัดเหรอ อ๋อ
ได้ไปเที่ยวไหนกันเลยเหรอ
ไม่ไปเที่ยวไหน
ที่ไม่ได้ไปไหนเนี่ยไปฝึกรอดอ
เจอกันวันนี้เราก็อีกทีหนึงก็คือสาม
สามสิบเอ็ดค่ะ แล้วก็วันที่หนึ่งที่สอง ยาวเลย แล้วก็สิบเจ็ดวันที่เจ็ดก่อนแล้วก็สิบสิบเจ็ด
วันที่เจ็ดตรงเขาให้เข้าไปกี่
เขายังไม่ได้บอก
ถึงกลาง
พี่ฟ้าเขาไปด้วยเหรอ
ตัวเย่
ไม่รู้ ใช่ปะ เขาดูแลทุกคน พี่ฟ้าถามว่าเขาดูแลทุกคนหรือเปล่า นี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ใครอะซาร่าไงซาร่านักร้องอะ
อ๋อ
ที่แบบเท่ๆแมนๆอะ น้องซาร่า
เท่มากเลยอ่ะ
เออ
ดูเท่เนาะ
ทุกคนส่งแค่นี้นะ บ๊ายบายพี่ฟ้าบ๊ายบายในบ๊ายบายในกล้องก่อน
แก่
บ๊ายบายกล้อง
บ๊ายบาย